กับบรรยากาศนะครับ มื้อนี้มาเปิด แม่บอกสวยๆแม่ลูก แม่ลูกลูกแม่ เป็นลูกของเจ้า เอ่อวิโก้สองล้านนะครับ พี่น้องครับปุ่น ปุ่น โอ้ย ทั้งแม่ทั้งลูก ดื้อหลายได้ผูกข้อไว้ แล่นเข้าป่าบักเขือบนดูหลาย อืม อืม นั่นเห็นบ่ กินยาเป็นตาหนาย ปุ่น แม่นี่บอกไงร้อยห้าสิบ นะครับ แม่บอกร้อยห้าสิบครับพุ่น ใส่ใหญ่ๆหนาๆอ่างๆพุ่นล่ะ เบิ่งเอาเบิ่งเอา เบิ่งเอาพุ่น ผมมีตำหนิจักหม่องแดงจึงคืงพี่น้องครับ เป็นตาสะอ่อน ตาสะอ่อนนี่ วันนี้เปิดให้พี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี เอาไปเลี้ยง นะครับ ได้แม่ได้ลูกแม่ลูกแรกแม่ลูกแรกนะครับแม่ลูกแรกนะครับแม่ลูกแรกครับ นี่ เป็นงัวแม่สาวลูกแรกนะครับพี่น้องพูด อ่างอ่างใหญ่ๆกินยาดีๆ นะครับ พูด บู๊ย เกิน เปิดถูกๆได้พี่น้องมื้อนี้ เปิดราคาถูกๆนะครับหน้าคอกมื้อนี้เปิดอยู่ สามสิบสามครับ สามสิบสาม ผู้ใดมักผู้ใดฮักผู้ใดชอบสนใจทักเลย แม่ลูกลูกโตแม่หนาหนาอ่างอ่างใหญ่ๆลูกแรก ตัวเมียพร้อม แดงจึงคืง สามหมื่นกับสามพันครับพี่น้องครับ